รายงานผลการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการจัดการศึกษา ประเด็นการติดตามที่ หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาด้านกายภาพ และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้ ตามนโยบาย โรงเรียนสะอาด ปลอดภัย ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน น่ายน โดยได้พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ภายใต้โครงการพัฒนาภูมิทัศน์ โรงเรียนสวยด้วยมือเรา ประเด็นการติดตามที่ สอง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาครูให้เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นผู้เรียนได้ลงมือจริง ปฏิบัติจริง โดยได้เป็นโรงเรียนต้นแบบ ห้องเรียนต้นแบบ โครงการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประเด็นการติดตามที่ สาม การขับเคลื่อน พัฒนาเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการสมวัย รอบด้าน และการขับเคลื่อน ความสามารถในการอ่านออก เขียนได้ ลายมือสวย และคิดเลขเป็น ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยนักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด ประเด็นการติดตามที่ สี่ การบริหารการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา และความต้องการ ส่งเสริมการบริหารการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง โปร่งใส เพื่อให้สอดคล้องกับการบริหารสถานศึกษา โดยเน้นผู้เรียนได้ประโยชน์สูงสุด จากการบริหารงบประมาณ โดยยึดหลักการบริหาร มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ ส่งผลให้เกิดคุณภาพ ภายใต้กฎหมาย ระเบียบ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประเด็นการติดตามที่ ห้า การขับเคลื่อนนโยบาย หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรมการบริหาร และ หนึ่งครู หนึ่งนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ขับเคลื่อนการสร้างนวัตกรรมการบริหาร โดยมุ่งเน้นการบริหารงานแบบ โรงเรียนแห่งความสุข โรงเรียนแห่งความสุข เน้นการทำงานเป็นทีม ร่วมปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ และมีความสุข จึงปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ตลอดจนนโยบายในการบริหารจัดการศึกษา ได้นำพลังชุมชน บวร บ้าน วัด โรงเรียน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เกิดประโยชน์และเกิดผลดีต่อผู้เรียนอย่างสูงสุด ทำให้ผู้เรียนได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน และพัฒนาตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะการคิด และทักษะชีวิตที่สามารถเชื่อมโยงสู่ทักษะในการประกอบอาชีพ และทักษะทางสังคมที่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข ส่งเสริมและสนับสนุนครู ด้านการสร้างนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ หนึ่งครู หนึ่งนวัตกรรม โดยครูมีนวัตกรรม ซึ่งสามารถนำผลการวิเคราะห์ที่ได้จากนวัตกรรมมาพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ